สวัสดีครับสหาย วันนี้หนุ่มระยองอยู่ที่อำเภอวังชิ้นครับ พาพ่อมาทำธุระครับ ที่กรมที่ดิน ก็พอดีเห็นแม่น้ำยม มันสวยดี ก็เลยว่าเดี๋ยวจะพาสหาย ไปชมดูกันสักหน่อย ไปครับ สวัสดีครับสหายถึงแล้วครับสหายแม่น้ำยมที่ว่าจะพามาดู ที่ไหลพาดผ่านอำเภอวังชิ้นครับสหาย ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำอยู่ครับสหาย แม่น้ำสายนี้นะครับ ที่อำเภอวังชิ้นก็ใช้เอ่อแข่งเรือ แข่งเรือประเพณีกันเนาะแล้วก็งานลอยกระทงด้วย เท่าที่ หนุ่มระยองรู้นะครับ เอ่อแม่น้ำสายนี้ไหลมาจากอำเภอปงครับสหาย ซึ่งไหลมาจากจังหวัดพะเยา ที่มีความยาวประมาณเจ็ดร้อยกิโลเมตรครับสหาย เรียกกันว่า เป็นแม่น้ำยมครับสหาย กระแสน้ำไหลผ่านผ่านที่ราบสูงของจังหวัดแพร่สุโขทัย แล้วก็พิษณุโลก พิจิตร ไปบรรจบกับแม่น้ำน่านที่ตำบลเกยชัยครับสหาย แล้วก็อะไรนะอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ก่อนแม่น้ำน่านจะไปบรรจบกับ แม่น้ำปิง ที่ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับสหาย ซึ่งรวมกันแล้วที่เขาเรียกกันว่าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับสหาย ถ้าที่หนุ่มระยองรู้ก็มีประมาณแค่นี้ครับ ถ้าผิดถูกยังไงก็สหายก็ คอมเมนต์มาหรือว่าติชมก็ได้นะครับ สาระไม่ค่อยมีครับสหาย แต่สิ่งดีๆนั้นมีให้ดู อี พี หน้าเราเจอกันใหม่ครับ